ต่อเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยโสมโอทีครับโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามิน B และโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอบคุณอุปกรณ์กีฬามวยไฟเตอร์ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎนะครับพร้อมด้วยเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจต 0863557893 ขอขอบพระคุณครับ
ในช่วงพักยกนะครับที่2เนี่ยโอ้โหทีมงานนะครับก็มาอัดฉีดให้กับปืนกลนี่หลายกำปั้นเลยนะครับบอกให้เดินให้เบียดให้ชนอย่างเดียวอย่าไปรับเยอะออกมานี่เดินเบียดปล้ำในตีเอาตีเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีเลยนะครับเริ่มจะตีได้ล็อกได้ด้วยครับมาดูว่าธนวัฒน์เองก็พยายามจะขวางจะบิดสู้แล้วครับ
อ่ะแงะออกมาก่อนครับ ยกที่3ของทั้งคู่เดินเข้าไป ลุยเข้าไปโอ้ยแม่จะโยนเข่าครับไม่ถึงถีบซะเลยครับ ขวางหน้าไว้แล้วสับครับ ล็อกสู้ตีสู้ครับ ธนวัฒน์
นี่ครับ ว่า เริ่ม มีกำลังใจแล้วครับปืนกลมาใช้ชื่อนี้นี่เขาระดับยอดมวยทั้งนั้นปืนกลเสียบเข้าไปปืนกลเสียบไปโอ้ยมาเสียบเราเห็นด้วยครับเอาธนวัฒน์ มาอย่านิ่งอย่านิ่งถอดหัวออกมาก่อนครับโอ้ย
เอาละครับจะเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่านะครับยกนี้ออกมาแข็งแรงเหลือเกินนะครับปืนกล โอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกแล้ววงในนี่จับได้เหนียวได้นี่กระทุ้งแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นโอ้ยบรรยากาศในเวทีตอนนี้นี่ถือว่าเร้าใจจริงๆนะครับเสียงเชียร์เอาขยับเข้าไปเริ่มจะต่อเนื่องเริ่มจะได้ใจเอายัดเข้าไปขวาโอ้โห ยกนี้นี่ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยครับ
อ่ะแหม่เดินเข้าไปครับปืนกล แล้วเนี่ยครับไม่ตีแล้วไปขวางเอาไว้ครับ เรี่ยวแรงว่ายังไงบ้างครับ แข้งซ้ายเตะเข้าไปเสียบเข่าขวาคืนสับศอกซ้ายครับแซงแทงขวาทุ้งกระทุ้งเข้าไปครับแล้วพยายามสับคืนมาครับปืนกล
อ้าวมาเหมือนจะเร่งเยอะต้นยกทำท่าจะเปลี่ยนเสิร์ฟมาแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับผลงานการจัดของโปรโมเตอร์หนุ่มครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์มาตอนนี้เขาบอกว่านั่งเข้าไปอยู่ในใจของ แฟนๆมวยรองแล้วครับ มาลองแล้วจะชนะหรือไม่ชนะไม่รู้ครับแต่ว่าได้ลุ้นได้ไซส์ได้เชียร์เอาขยับติดเข้าไปปืนกลตอนนี้ก๊อกสองก๊อกสองต้องมาแล้ว
เอาละครับพลิกไปพลิกมาตลอดนะครับคู่นี้ช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่3ธนวัฒน์นี่เริ่มได้ใจนะครับปืนกลนี่ออกมาเร่งน่ากลัวเลยนะครับแล้วก็ดูทำท่าจะแผ่วลงไปอีกแล้วปล่อยให้ธนวัฒน์นี่เบียดเข้าไปสาดแข้งต่อยหมัดปืนกลเอายังมีแข้งขวานี่คอยโต้อยู่ตลอดเหมือนกันนะครับไม่ยอมครับโอ้โห เอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
ติดตามครับโอ้โหทั้งหมดนี่16 คู่เลยครับภูตะวันเพชรนาคาเจอกับจอมโหดสิงห์โลตาลี่มวยเริ่มชก 5 โมงเย็นนะครับวันศุกร์นี้ที่อุตรดิตถ์ศึกปอพงสว่างบวกเพชรนาคาชมมวยมันวันศุกร์จบแล้วไปเจอกันได้ที่อุตรดิตถ์ครับศึกปอพงสว่างโดยจตุแล้วก็เสียโล้นครับเรียนเชิญครับแต่ว่าตอนนี้ยก4โอ้โหเดือดอีกแล้ว
พยายามลุยวงในครับแทงเข้าไปครับปืนกลแทงเข้าไปแทงเข้าไป อยู่ที่เรี่ยวแรงอย่างที่ผมบอกไปเลยครับเดี๋ยวดูครับ ยื้อไปแล้วเป็นยังไงครับช่วงต้นน้ำยังคึกอยู่ นี่ครับแผลแตกครับที่คิ้วขวาของธนวัฒน์เอาแข้งซ้ายเตะขวาขึ้นมาครับ
ต้นยกนี้ออกมาเร่งได้น่ากลัวอีกแล้วนะครับปืนกล ดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าธนวัฒน์นั้นมีแข้งซ้ายหมัดซ้ายคอยสกัดเอาไว้ต่อยท้องต่อยหน้าดูว่ายุบย่นนิดเดียวนี่ก็ถึงแพ้ได้เลยนะครับเอาซ้ายมาอีกแล้วนะครับวงในจับได้ตีได้หรือไม่ได้เริ่มจะกระทุ้งได้สวยๆโอ้โหธนวัฒน์โดนเข้าไปก็ทำท่าจะช้าลงไปเหมือนกันครับ
โอ้โหอ่ะมาดูเลยครับ <laughs> นอกของธนวัฒน์นี่แหละครับมาแต่ว่าในครับเดี๋ยวรอดูปืนกลเวลาจับได้นี่ โอ้โหมันยอดมวยเอกชัดๆเลยเอาตัวจังหวะจับเนี่ยคุณเอกดู
แหมล็อกได้สวยแล้วนะครับตีไปทีเดียวครับ อยากจะเปิดฝาถังดูหน่อยเหลือเกินครับน้ำมันใครเยอะกว่ากันครับตอนนี้ครับ ถีบไว้ก่อนครับแข้งขวาปืนกลจับได้ตีไม่ตีแทงไม่แทงเสียบไม่เสียบครับนี่ครับ เทลงไปเลยครับ
อาศัยเหลี่ยมนะครับบิดแล้วก็หักลงไปแฟนมวยท่านรองนี่เฮกันสนั่นเวทีแล้วครับตอนนี้ก็ลุ้นเชียร์นะครับให้ปืนกลนี่ทำให้ต่อเนื่องมานะครับดูจังหวะโดนล็อกเอาไว้ เลี้ยวแรงต้นยกนี่น่ากลัวทุกยกเลยนะครับปืนกลอยู่ที่การยืนระยะนะครับถ้าทำได้ไม่ต่อเนื่องนี่ดูแล้วครับก็จะโดนซ้ายนะครับซ้ายของธนวัฒน์นั่นแม่นครับ
นี่ครับ <laughs> หมัดมวยโอ้โหดูครับมันต้องครบองค์ประกอบทั้งหมดนะครับ บางทีอาวุธดีครับแต่ว่าจังหวะฉายจังหวะโชว์เนี่ยครับ อ่ะ ว่ากันต่อครับกรรมการแยกออกมาว่ากันต่ออีกครึ่งนาทีของยกที่4ครับ
แหมจะมาครับดูไม่ต่อเนื่องเลยครับ อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่เร็วแรงด้วยนะครับนักมวยทราบดีครับ เดินเข้าไปครับเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว วงในครับเนี่ยครับแหมดูชักเงียบๆลงไปเลยครับชั่วโมงนี้ครับ
ก็ถือว่าพยายามทำหน้าที่พยายามฮึดอย่างเต็มที่แล้วนะครับปืนกล แต่ว่ามาเร่งได้ในช่วงต้นยกพอโดนโต้คืนหนักๆนี่ก็ออกอาการหยุดออกอาการยุบไปอีกครั้งนะครับแต่ก็ยังคงเดินเข้าหา เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
คุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลยอดมวยไทยยอดแชมเปี้ยนโลกชื่อดังนะครับ ก็บริหารงานและก็สอนด้วยตัวเองเลยครับสาสกุลยิมที่ตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4ขอบคุณมวยเด็ด789นะครับครบถ้วนข้อมูลข่าวสารวงการหมัดมวยรวมถึงวงการฟุตบอลด้วยนะครับโอ้ช่วงนี้ฟุตบอลโลกครับข้อมูลครบถ้วนเลยครับมวยเด็ด789ขอบคุณคลองสวนภูรีสอร์ทครับร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับ
เอา ยาฉีดครับ 200,000 ขั้นต่ำมีแน่ครับ เอาไม่เอาครับได้ไม่ได้ครับปืนกล พยายามลุยต่อยไปกันเนี่ยครับเจอแข้งซ้ายเจอถีบติดเบรกเอาไว้ครับ13 ธันวาอย่าลืมนะครับ PETCHYINDEE ล่องใต้ครับชนะเลิศเพชรนำโชคโอ้โหซีดตั้งแต่คู่แรกครับสุดหล่อโคตรแข็งเจอแปะยิ้มกำลังสดครับเสาโทเพชรศิลาคมปตักธงน้อยด่วน99จากัวอีกครั้งหนึ่งพุทโธช้างมงคลพรเสน่ห์ยอดธงสมิงเดชเพชรสุขุมวิทบอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้สักคู่ครับ13นะครับ13 ธันวาล่องใต้ที่นครศรีธรรมราชครับพี่เปิ้ลนครครับฝากข่าวมา
เอาละครับก็พยายามเร่งอย่างเต็มที่นะครับปืนกล ยาฉีดนี่ 250,000 บาทเลยนะครับก็พยายามจะเร่งต่อยหมัดฟันศอกดูว่าธนวัฒน์ก็ไม่ตกใจแล้วนะครับตอนนี้ดูจะมั่นใจคอยล็อกคอยคุมเกมเผาเวลาไปเรื่อยนะครับเอาละครับดูว่าเวลายังเหลืออีก1 นาทีกว่าๆนะครับให้ปืนกลนี่ได้ลุ้นได้เชียร์จะเร่งได้หรือเปล่าครับ
โอ้โหนี่ครับ แกก็พยายามเต็มที่แล้วครับวันนี้นี่ ต้องชื่นชมทั้งคู่แหละครับ โอ้แต่ว่าดูแล้วฝ่ายแดงครับเจ้าธนวัฒน์นี่กระดูกประสบการณ์นี่ดูข่มครับข่มนิดๆแต่ว่าตอนนี้ก็บอบช้ำไปพอสมควรโอ้ส่วนฝ่ายน้ำเงินปืนกลนี่ก็แหมครบเลยครับก็เนี่ยครับเป็นรองเขาก็กระดูกประสบการณ์มวยครับสั่งสมประสบการณ์อีกนิดนึงนี่ ว่าที่มวยเอกเลยครับ ดูครับ
เอาละครับเหลือโค้งสุดท้ายแล้วนะครับของยกสุดท้าย สถานการณ์บนเวทีนี่ดูว่าจะสงบลงไปแล้วนะ ครับ ดูว่าขยับหลอกกันแล้วนะครับไม่ทำกันแล้วล่ะครับ
ส่วนคู่ต่อไปห้ามพลาดนะครับคู่ต่อไปวันนี้ก็เป็นเพชรประดับกับเจ้าพระยาครับ คู่รองบัวแก้วเพชรพิเชษคู่เอกเป็นมวยรอบ PETCHYINDEE สร้างอนาคตไทยสร้างอนาคตมวยไทยนะครับยอดกล้าแก่นอุบลครับ ใครชนะไฟนี้มีโอกาสตีตั๋วเข้ารอบสูงเลยครับตัดเชือกกันครับ บนเวทีสงบศึกไปแล้วนะครับคู่แรกคู่เปิดหัวครับ ส่งไปปลายแล้วล่ะ นะครับหมดยกสุดท้าย
เอาละครับครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ กรรมการธงชัยทองเสวกนะครับเดินเก็บใบคะแนนนะครับ ท่านที่2มาท่านที่3แล้วก็หันไปชูมือให้ ธนวัฒน์ พุ่มพันธ์ม่วงครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยนะครับคู่เปิดหัววันนี้ครับ